ขายที่ได้
ขายที่ได้เขาจะเอาเงินให้น้อง เขาบอกไว้ว่า
หมายถึง
ขายที่
เคยบอก
ไม่บอกเองอะ
ไม่ ดู
ดูไปแล้วก็บอก
แต่ในโทรทัศน์บอก
ดูไปแล้วก็พูดไปจินตนาการไป
ใช่ค่ะ
ไม่เคยเห็นอยู่คนหนึ่งอะที่เขามาให้10,000
ครับ
ที่บอกว่าขายที่แล้วเอามาให้น้อง10,000 เราก็
ครับ
อืม
แบบไม่ค่อยนี่เท่าไหร่หรอก
ครับ
เราก็เอามั่งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งถ้าแม่ขายที่ได้นะ
ครับ
แม่จะให้ลูกเลย
10,000
เขาว่ามัน
เท่าไหร่นะ
100,000 ค่อยๆค่อยๆ
100,000
เบา
เบาๆเบาๆ
บาท
ๆว่า
100,000ก็คือวันนี้จะเอาเงินมาให้น้อง 100,000
เนี่ย
เขาคนทิ้งลูกเลย
มาแล้ว โอ้ยขนลุก
เตรียมมาแล้ว
แล้วเราจะบ่ไปคล้องมาไล่พร้อม
ไม่คล้องก็
เราจะเอาเงินให้ซื่อๆขอกอดเท่านึงว่าสั่น
เอาเงินแล้วก็ เขากอดน้องแล้วก็เดี๋ยวกลับ
ก็คือตอนนี้ก็คือบทสรุปก็คือขายที่ได้แล้วตามใจปรารถนาแล้ว
ใช่ก็เนี่ยเตรียมมาเนี่ยแหละ
เตรียมมาแล้วเนี่ย
ฝาพี่น้อง เดี๋ยวผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ พี่น้อง อันนี้คือของจริง ปาด
กับ
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ
ค่ะ
ค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเดี๋ยวได้เจอน้องครับ
เพราะว่าเมื่อกี้แล้วแบบ
ปะคนทิ้งลูกเลย
ปาดค่อยขนลุกเลยครูเอ
เขาเรียกว่าขนลุกนี่คือเมื่อกี้มาจะบอกห้วยเราจะเข้าตรงไหนนะเราจะต้องไปหาข้างหลังน้องแล้วบอกกว่าจะเข้าถึงน้องอ่ะ
ไม่แล้วยังบอกเลยว่า นี่ ยังกลัวว่าเอ๊ะเราจะเจอได้ไงก็บอกว่า จริงๆขอ
มาใกล้ๆไม่ได้ยิน
วนไปอนุสาวรีย์มาแล้ว
ให้แม่ไอ้นี่นะ
ครับ
ค่ะ
ขอให้แม่เจอใครก็ได้ที่แบบว่าตาบ้านตามาเจอ
โอ้ใจเย็น
โอ้ครับใจเย็นคุณแม่ใจเย็นครับ
ใจเย็นใจเย็นแม่ดีใจ
ใจเย็น
ป่นจนไม่ได้พักผ่อนเลยจะ
เดี๋ยวได้เจัอน้อง
ปั่นยอดวิวให้น้อง
ดูน้องมานานหรือยังครับ
โอ้โห
ตั้งแต่มันเด้งมาตั้งแต่ที่เขามาออดิชั่นอ่ะ เหมือนกันไม่เคยดูหมอลำแล้วไม่ใช่คนอีสาน
อ๋อ ครับ ครับ
นี่พี่ที่บ้านเนี่ยยังงงเลย
น้องสาว
ครับ
เขา
เขาแชร์
ดูได้ยังไง
เขาไม่เข้าใจว่าดูได้ไง
ติดตาม story เรื่องราวตั้งแต่วันมาสมัคร
ไม่รู้มันติดอ่ะ
ทีนี้ก็ดูมาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ได้ แถมพาผัวดูไปด้วย
โอ้จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลานสาวขับรถมา
ขับรถ เมื่อกี้ไปที่นู่นไม่เจอเขาบอกกลับมาต้องนานละ
ครับ
แล้วขับมานี่
อยู่จังหวัดอะไรครับ
พี่เนี่ยแม่ก็อยู่สุพรรณคนกรุงเทพแต่เขาไปอยู่สุพรรณ
คนกรุงเทพ แต่ไปซื้อที่สุพรรณ
ใช่แล้วก็
อ๋อ
วันนี้มากรุงเทพกันแล้วก็บอกว่าเอออยู่แถวนี้เราก็บอกวนหา
ตอนแรกว่าจะไปวันที่20เราคนคงเยอะคนจะแน่นมาก
คนคงเยอะแล้วคง
ครับ
เข้าไม่ถึงน้อง โอเค
ครับพี่น้องครับ
ว่า ต้องซื้อตั๋วใช่ไหมเข้า
ใช่
ขนลุกบ่เซา นี่มันคือเรื่องจริง ไม่ได้อิงนิยาย
เขาคนลุกเลย
ครับคอมเมนต์เนี่ย
เดี๋ยวยังมาบอกอิงเด้ว่าเท่าใดแล้วให้เซอร์ไพรส์เอา
บอกแต่ว่าหลายซื้อว่า
แม่นบอกว่าหลายเด้เพิ่นบ่รู้เด้หลายเพิ่นก็คิดว่าแบบบ่ถึงคิดบ่ถึงว่าสิหลายปานนี้เด้
หลายนี่ก็คือน่าจะ ไม่คิดว่าจะเป็นแสน นอกจากบ้านฮักนอกจากอะไรที่เขาทำรวมๆกันมาเนี่ย สำหรับ FC 1 คน 100,000 บาทผมเพิ่งเคยเจอนี่แหละ ครับ
หนูยังตื่นเต้นเลยค่ะหนูตื่นเต้นแบบ
หรืออาจจะมีแล้วก็ไม่รู้
เอาเดินมาเมื่อกี้
ขนคิงลุกเลย
ไม่เมื่อกี้บอก จอดก่อน แม่บี
แต่ไม่ดี
แม่บี
ครับ
แล้วตอนแรกนั่งมาเอ๊ะแต่
แสดงว่าดูคลิปประจำเลยรู้จักใช่ไหมดูตลอด
เพราะเมื่อกี้ครูเอ
ครูเอเรายังรู้จัก
อ๋อ
พนน
ครับ
รู้หมดถ้าไปเห็นเนี่ยบอกน้องสาวบอกว่าจะเจอได้ไงก็บอก
แล้วฟังอีสานรู้เรื่องไหมคะ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ก็
วันนั้นใครนะบ่าวเอกรัตนบุรี
เบาเอก
อ๋อ
เบอร์
ไม่ใช่คนอีสานคนกรุงเทพ
ดู
แล้ว
อากัปกิริยาประกอบกับคำรู้บางคำใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ถ้าคนภาคกลาง
มือแหวกข้างหน้า
มือแหวกประมาณ
โอ้แบบไม่ได้หยุดเลย
โอ้ยดีใจตื่นเต้นแทนลูกหญิงครับพี่น้องครับแล้วน้องถึงใส่แล้ว
ไม่
พักอยู่ใกล้ๆนี่หลักกำลังหีออกมาว่าซั่น
ไม่ ถ้าเป็นเพลงของ น้องนะ ถึงไหนถึงกัน
ครับ
แต่แม่พุ่ม
แล้วก็พ่อของน้อง
ครับ
แล้วของคนอื่นนี่ก็ เป็นครั้งคราวแบบบางทีก็ต้องไปรีแลกซ์
ครับ แต่ที่ตั้งใจมากก็คือถ้าน้องออกมาคือตั้งใจเลยใช่ไหม
ทุกเพลง
ทุกเพลง ก็ขอบ
ยิงเดิน
โอเค
แม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ลูก
ฮะ เซ่เก่งอีกแล้ว นี่แหละคุณแม่มาล้ออุ๋งอิงจากพักนึงไปหาอยู่อนุสาวรีย์แล้วไม่เห็น อุ๋งอิงมาก่อน
ครับ ป๊าด
ก่อนเลยนะ
ป๊าดป๊าดป๊าดนี่
ใจที่ไหลน้ำกับพี่น้อง
แม่ข้าสิไหล ไอ้ดีกับมือ
ไม่เป็นไรลูกโอเค
ขอแค่ได้ก่อน
เจริญก้าวหน้า เดินออกมาสุขขอให้ปัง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 
ให้ผมมีเหตุผลเหมือนพ่อ
แม่หน่อยอ่ะ แม่หน่อยครับ
เรียกแม่อะไร
แม่หน่อยเดินตรงนี้หน่อย
แม่มาทางนี้หน่อยเร็ว เป็นไง
พ่อขนลุกมาในเสาเลยลูก
เออ แม่หน่อยนี่ กีฬา มองให้แม่ผมดูให้แม่เห็นนะมั้งแม่หน่อยดูก่อนนะ
ไปที่อนุสาวรีย์แล้วก็บอกว่ากลับมาแล้วแล้วก็เลยตามมาที่นี่
น้ำตาไหล
จ้ะ ถ่ายรูปไปเดี๋ยวแม่ขอถ่ายรูปแล้วขอก่อนแล้วจะกลับ
ดีใจบ่ลูก อีแม่เราหักหลาย
อีหลาไปผมมีเหตุผลพร้อมนะ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยเธอ
ถ่ายป่ะมา
พิมพ์สี่มาแล้ว
พิมพ์มา
พิมพ์
ถ่ายให้นะ
ถ่ายไหมครับ
ตัวจริงน่ารักอ่ะ ตัวจริงน่ารัก เนาะ พิมพ์ไม่ถ่ายแล้วพิมพ์ไม่ถ่าย
มาแล้วถ่ายให้
แม่บอลถ่ายให้ค่ะ
กล้องครับ โอเคครับ
ตัวจริงน่ารักอ่ะ โอ้ เนาะพนนตัวจริงน่ารัก
กล้องนี้นะครับ1 2 1 2ครับ
ขอกอดอีกทีนึงขอกอดขอกอด เจอตัวจริง
นะ
แม่ เดี๋ยวเขียนชื่อ
ขอให้ลูก ปังๆนะดังไปตลอด ดังลูก ไปละเออจ้าไปเถอะ
เงินแสนสดๆเลยครับพี่น้องครับ
แม่จะรอดูผลงานหน้าเวทีไหมเนี่ย รอดูผลงานหน้าเวทีไหม
ไม่เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้าน
อ๋อ
ไปดูที่บ้าน
โทรศัพท์ครับ ครับ แม่จะกลับเลย
ใช่
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับสุขภาพแข็งแรง ครับขอบคุณมากครับ
สุขภาพแข็งแรงไว้
ครับ
ดูลูกสาวไปนานๆนะ
ครับ ครับ
ต้องบอกชื่อเขาไหม
บอกน้องไปยังครับเดี๋ยวน้องทำอะไรขึ้น แม่ม่วยครับผม แม่ม่วยสุพรรณ โอเคโอเคครับเดี๋ยวน้องทำอะไรขึ้นของให้ ครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ครับ
ไหลมาไม่น้อย มีคนกิ้งลุกเลย
โทรไปบอกแม่หน่อยว่าอยากเอามาให้ย่างไรแต่บอกเท่าไหร่กันวะ
ยังไรตีแม่เสียงว่าสั่นละ
เราบอกว่าท่องในใจว่า ถ้าขายที่ได้เราจะมาให้อุ๋งอิ๋ง100,000เราก็เลยแค่เราบอกคำนั้นสองมือซะเนี่ยเราขายได้เลย
เราขายได้
แม่หน่อยก็ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรือง
แม่ม่วยแม่ม่วย
ขอให้แม่ม่วยเจริญรุ่งเรืองขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปได้จ้าเด้อ
ดูที่คนลุกเลย
ใส่ซื้อมาได้ว่าแม่ม่วยสุพรรณบุรี
แม่ม่วยสุพรรณ
บอกให้เราให้มาอะไรมาคล้องแล้วก็มาเอา แล้วว่าของแค่เอามาให้น้องแล้วก็กอดแล้วก็ไป
ครับ100,000 บาทแล้ว อันนี้คือเป็นเจ้าแรกเลยบอกผู้เดียวที่100,000 บาท เจ้าแรกเลยไหม
แม่จ้ะ
เนาะ
ที่เคยมาให้แบบนี้
ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเขามา
พอแม่
แล้วก็ไม่ได้ให้แบบว่าเป็นการโอนไม่ได้ให้แบบว่าเป็นมาลัย